มอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดชัยนาทที่โรงเรียนวัดวังน้ำขาวอำเภอหนองมะโมงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ธุรกันดารและรับทราบถึงปัญหาด้านความเดือดร้อนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาในด้านต่างๆในโอกาสนี้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยไปกล่าวให้ได้รับทราบกับเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้ราษฎรร่วมกับหน่วยงานต่างๆอาทิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบถุงพระราชทานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมอบอุปกรณ์การศึกษาทางไกลแก่โรงเรียน มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนแก่โรงเรียน มูลนิธิพระดาบสบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน สำนักงานอัยการสูงสุดมาให้ความรู้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินให้ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าและสภาสังคมสงเคราะห์มอบทุนการศึกษาพระราชทานจนถึงปริญญาตรีและมูลนิธิกาญจนบารมีบริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยง วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่า ทั้ง3มูลนิธิได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานที่ปรึกษา และได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการมีวาระการประชุมอาทิการดำเนินงานระหว่างเดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งมูลนิธิภูบดินทร์ได้ช่วยเหลือราษฎรพื้นที่ตำบลไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกเป็นชุมชนอยู่ติดชายแดนมีความสำคัญต่อความมั่นคงปัจจุบันพัฒนาคุณภาพชีวิตใน 5 หมู่บ้านให้ดีขึ้นได้แก่บ้านสารวะบ้านไล่โวบ้านที่ไล่ป้าบ้านปางสนุกและบ้านจักแกคำนึงถึงความสมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพราะพื้นที่เป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทยและเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญเช่นส่งเสริมการปลูกไม้ผลเดิมคือกาแฟและมะม่วงหิมพานต์ในพื้นที่บ้านที่ไล่ป้าบ้านปางสนุกและบ้านจะแก มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังเช่น
โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ส่งพื้นที่เรือนจำในโครงการกำลังใจ
ขึ้นทะเบียนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพกับโรงพยาบาลแม่ข่าย
ตรวจเยี่ยมเรือนจำตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข 8 แห่ง
บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำ
รวมทั้งหมด 20 แห่ง การศึกษา
ติดตามผู้ต้องขังพ้นโทษที่มีปัญหาสุขภาพจิต
ปัจจุบันมี 20 แห่ง โดยแบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่
ฝึกทักษะอาชีพให้เมื่อพ้นโทษจะได้มีอาชีพมีงานทำและไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก
ประเภทคหกรรม
และมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์สร้างความสมดุลระหว่างคนและช้างป่าในพื้นที่รอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกได้แก่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ปัจจุบันร่วมกับชุมชนหน่วยงานรัฐ เอกชน และองค์กรต่างๆ สร้างความเข้าใจให้การช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาจากช้างป่าตามธรรมชาติบุกรุกหากินพื้นที่การเกษตรทำให้ราษฎรเดือดร้อน อาทิ เพิ่มถิ่นอาศัยและสร้างแหล่งอาหารแก่ช้างป่า ปรับปรุงคูกั้นช้างและแนวรั้วเพื่อสกัดกั้นช้างป่า และสร้างเพิ่มเติมในพื้นที่รอยต่อบ้านหนองปลาซิวและบ้านอ่างเสือดำ ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา และบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้น อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ฝึกอบรมเครือข่ายเฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ อบรมเยาวชนคชานุรักษ์เพื่อนำความรู้พฤติกรรมช้างป่าไปเผยแพร่ และประยุกต์ใช้ในโรงเรียน ทั้งส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรอาทิน้ำผึ้งและผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเช่นน้ำพริก และน้ำมันนวดสมุนไพร ปัจจุบันมีหมู่บ้านคชานุรักษ์ 16 แห่ง และหมู่บ้านเครือข่าย 57 แห่ง วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมติดตามความพร้อมการจัดงานโครงการหลวง 56 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ช่วงบ่ายองคมนตรีพร้อมด้วยผู้แทนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน แถลงข่าวงานโครงการหลวง 56 ภายใต้แนวคิด Farm to City Farm Time Stories น้ำพระราชหฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ตลอดจนเผยแพร่การดำเนินงานและผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวง ในงานมีผลิตผลและผลิตภัณฑ์จากการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทั้ง 39 แห่งใน 7 จังหวัดภาคเหนือมาจำหน่าย ให้ได้บริโภคสินค้าดีปลอดภัยมีประโยชน์กว่า 3,000 รายการ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคมนี้ ที่ห้องอเนกประสงค์อาคารศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวังข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองแพทย์หลวงกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถคณะครูโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบและกองรักษาการตำรวจพระบรมมหาราชวังร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เป็นวันที่ 3 มีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะเป็นประธานในพิธีข้าราชบริพารได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมายึดถือปฏิบัติด้วยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดินร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนและไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน วันนี้ศูนย์บริการโลหิตโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศมารับบริจาคโลหิตได้โลหิตรวม 16,650 ซีซีและตลอด 3 วันข้าราชบริพารบริจาคโลหิตรวม 233,800 ซีซีซึ่งจะนำไปใช้เป็นโลหิตสำรองรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆต่อไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ดูเรื่องอากาศกันหน่อยนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ค่ะจนถึง 30 กรกฎาคมนะคะ ทั่วประเทศไทยจะมีฝนลดลงค่ะ แต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างค่ะ ตรวจสอบเพิ่มเติมจากคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ลมฟ้าอากาศค่ะ